แผนจบ
ไปคิดสูตรมาใหม่ไปเร็ว ก็ผมไม่ให้แล้ว ปรับงบประมาณ เอางบประมาณภายใน
สวัสดีครับ ผมนายสหรัฐธรณีครับ เป็นตัวแทนของกลุ่มนายอาร์มนะครับผม วันนี้นะครับกลุ่มผมก็จะมานำเสนอวิธีการที่ควรปฏิบัตินะครับ ในการใช้แลบทดลองนะครับผม ครับเริ่มจากข้อที่1เลยนะครับผม ข้อ1ครับคุณควรจะ ใส่เสื้อกาวน์ทุกครั้งนะครับ ที่ปฏิบัติการทดลองครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตครับผมจะแสดงให้ดูการใส่ควรจะทำยังไง
สัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงาม
ขั้นตอนที่1นะครับผม คุณจะต้องใส่เสื้อกาวน์นะครับ หรือเสื้อทดลองนะครับ เพื่อที่จะป้องกันให้คุณปลอดภัยจากสารเคมีต่างๆครับ ผมจะแสดงให้ดูนะครับควรจะใส่ยังไงครับ แบบนี้นะครับผม ง่ายๆเพียงแค่คุณลองทำผมก็ได้นะครับผม ครับไปข้อที่2กันเลยดีกว่า
กูแตกเลย เฮ้ย นายทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย กฎข้อที่2วันนี้ครับผม ห้ามทดลองผู้ที่ทดลองครับ ขนาดที่เขากำลังทดลองอยู่นะครับผม ไปข้อไปเลยดีกว่าครับ
กูแตกเลย
กฎข้อที่3วันนี้ครับผม คุณจะต้องทำความสะอาดสิ่งที่คุณใช้ทดลองทุกครั้งนะครับผมที่คุณทดลองครับ แบบนี้นะครับผม สำหรับวันนี้กลุ่มผมขอลาไปเพียงแค่นี้ขอบคุณครับ
กูแตกเลย